สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ ส่งใจอวยพร เป็นคำกรให้พรสุขี ขอให้ทุกท่านพ้นผ่านภัยรี อยู่ดีกินดีโชคดีตลอดไป มั่งมีเงินทองข้าวของสินสอด รายได้ตลอดให้ปลอดโรคภัย เรื่องเจ็บอย่าป่วย ความซวยห่างไกล ทุกข์เข็ญจัญไรจงไกลห่างตัว จงสุขสำราญเบิกบานกันทั่ว ความเลวความชั่วห่างตัวห่างใจ จงมีแต่สุข เรื่องทุกข์อย่าใกล้ โชคดีปลอดภัย คนไทยทุกๆคน วันนี้ยายปาก็มาขออวยพรปีใหม่ก่อนใครเลยเด้อจ้า <laughs> เออ วันนี้ยายปาทำงานก็เลิกวันเด้อจ้ะ วันนี้ยายปาก็กลับมา กลับมาก็กินข้าวกินปลาเรียบร้อย ก็ทำธุระไปธุระอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณยายก็เลยมา มาทำคลิปเด้อพี่น้อง ทำคลิปอวยพรปีใหม่เนาะ เพราะว่าอะไรอะ ที่จริงวันนี้คุณยายก็ไม่ได้ทำงานเด้ แต่ว่าโปร โปรโมชั่นพิเศษพี่น้อง <laughs> เออ จะเป็นเยี่ยประจำแหละ <coughs> ที่ทำงานคุณยายน่ะ ปีที่แล้วนะคุณยายไม่ได้หยุดเลยเดือนหนึ่งเต็มๆเนี่ยพี่น้อง ปีนี้เอาอีกแล้วนี่ให้หยุดวันเดียวไปอีกแล้วพี่น้อง เออนะ เอาเปรียบ เอาเปรียบ เอาเปรียบคุณยายกับคนอื่นเขาดิ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังได้เงินเด้อพี่น้อง ทำก็ได้เงินเด้อพี่น้อง อืม <coughs> แต่ก็ยังอยากพักผ่อนแหละ เพราะว่าคุณยายทำงานเหนื่อยเด้พี่น้อง งานหนักมันเหนื่อยเนาะ อืม ก็ปีใหม่แล้วก็ ก็ขอปีใหม่ไทยเราปีนี้ก็ขอให้คุณยายนี่ได้เงินหนักๆนะ <laughs> เออเนาะ ทำงาน ทำงานหนักก็ต้องได้เงินหนักๆกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่คุณยายก็มาอวยพรอะไรเรียบร้อยแล้วคุณยายก็จะมาเม้ามอยสักนิดหนึ่งพี่น้อง มีลูกมีหลานมีเด็กแดงก็ดูกันดีๆเด้อพี่น้อง คุณยายก็ดูข่าวดูข่าวมาตลอดเด้อพี่น้อง เรื่องข่าวข่าวที่เมืองไทยเราเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็เรื่องเด็กเด้อพี่น้อง อืม คนเป็นพ่อคนเป็นแม่นี่ก็ใจสลายเนาะ ไม่ว่าใครเนาะ คุณยายก็เป็น เป็นทั้งแม่เป็นทั้งย่าเป็นทั้งยายนะพี่น้อง คุณยายก็มีความ อ่า อย่างหนึ่งคือว่าแบบ มีความรู้สึกคือ เอ่อ ความรู้สึกของคนเป็นพ่อคนแม่น่ะจะเป็นยังไงนะคะ คุณยายรู้ดีเนาะพี่น้อง อืม เพราะคุณยายเป็นคนที่รักลูกมากนะคะ อะไรนี่ คู่ครองยังไม่เท่ากับ เอ่อ ลูกเต้าเลยที่คุณความรักที่คุณยายให้เนี่ยพี่น้อง อืม คุณยายนี่ ใครที่จะมาเป็นคู่คุณยายน่ะถ้าไม่รักลูกคุณยายน่ะคุณยายก็ไม่ไม่ไม่เอามาทำพันธุ์พี่น้อง <laughs> คนนั่นที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคุณยายได้เนี่ยต้องรักลูกรักครอบครัวคุณยายได้นะ คุณยายถึงเลือกมาเลือกคุณตามาเนี่ยพี่น้อง อืมพอพูดถึงเรื่องนี้คุณยายก็อยากจะ เตือนเนาะพี่น้องอืมเตือนพอพูดไปพูดมาก็พูดพูดตามมาถึงคุณตาได้พี่น้องอืมแต่ก็เป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน คือแบบจะได้ล่ะคุณยายดูข่าวที่เมืองไทยนะพี่น้องอืม ดูข่าวมาอ่าเรื่องเด็กทั้งนั้นเลยเด็กหายอะไรเงี้ยนะพี่น้องหายแล้วไปเจอก็กลายเป็นศพนะเช่นน้องอะไรอะซูรูผิวอะไรที่ว่า เอ่อเด็กพม่าหรือเด็กอะไร นั่นแหละพี่น้อง คุณยายก็ติดตามมาตลอดแล้วก็มานี่วัน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะอืม ก็ น้องอะไรอย่างจำชื่อบ่ได้พี่น้อง นั่นก็หายอืมแม่เผลอแค่ สิบนาทีหรือจะได้นี่แหละพี่น้อง ลูกเล่นกับหมาอยู่หน้าบ้านอืม บ้านก็ติดคลองข้ามถนนแล้วก็เป็นคลองเนาะ บ้านใครที่อยู่ติดคลองติดถนนมันก็ต้องระวังเรื่องลูกเรื่องเต้าเด้พี่น้องอืมมีอย่าไปเผยอย่าไปเลอ เด็กเนาะเด็กกับหมานี่ เป็นของคู่กันเด้พี่น้องอืมหมาเดินไปไหนบางทีเด็กมันก็ตามเด้พี่น้องอืม อย่างน้องคนนี้ก็ ตกน้ำเนาะอืม เจอศพแล้วนะคะหายไปตั้ง เป็นแหละเจ็ดแปดวันบ่เจ็ดแปดวันหรือสิบวันพี่น้อง คุณยายก็ดูมาเด้พี่น้อง แต่คุณยายไม่ได้ คุณยายก็ว่าประมาณ แปดแปดเก้าวันเนี่ยแหละพี่น้องเนาะที่หายเด็กหายไปนะ คุณยายก็ภาวนาให้เจอเด็กไวๆให้เจอแบบเป็นๆเด้พี่น้องแต่ว่า ก็บ่ได้ เด็กที่หายส่วนมากน้อยคนที่จะเจอแบบเป็นๆเนี่ยส่วนมากก็ เสียชีวิตแล้วเนาะ น้องก็ คุณยายก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้เนาะทุกๆเหตุการณ์เลยที่ว่า เกิดการเสียชีวิตนะพี่น้องอืม แต่คิด เอ่อแบบว่าจะได้อะ บนเอ่อถ้าถ้ามีลูกมีหลานนะบ้านอยู่ติดถนนก็ต้องดูแลดีๆ ติดคลองก็ต้องดูแลดีๆเด้พี่น้องเด็กกับหมาหมาพาเดินออกถนนรถชนตุ้ม ก็เป็นไปได้อืม หรือว่าอยู่ใกล้น้ำหมาชอบเล่นน้ำหมาลงน้ำเด็กลงตาม พลั้งลงไปลื่นลงไป หัวฟาดตาย ก็เยอะดีพี่น้องอืม ส่วนรายเหตุการณ์ที่คุณยายดูข่าวติดตามข่าวมาเนี่ย แม่เขาเผลอเลอเนาะ ทิ้งไว้อยู่กับหมาแค่สิบนาทีเด้พี่ อย่าว่าแค่สิบนาทีแค่เสี้ยววินาทีเด้พี่น้องเสี้ยววินาทีแค่ติด นิดนิดหน่อยๆเนี่ยพี่น้องก็ต้อง ก็ต้องดูเด้ลูกนี่อย่าให้ห่างตัวเป็นดีที่สุดเนาะพี่น้องเพราะว่าเด็กกำลังหัดเดินหัดคลานนี่ กำลังเด้พี่น้องอืมกำลังดีหนีหายเด้พี่น้องอืม เดี๋ยวนี้ไม่ว่าเรื่องขโมยขโจรจับเด็กก็เยอะเนาะอืม แต่นี่น้องคนนี้ก็คือตกน้ำเนาะตกน้ำ ตามหมาไปแล้วก็ดีข้ามข้ามถนนไปแล้วไปตกน้ำเด้พี่น้องอืม ไม่ใช่มันก็บ่ดีทักอย่างเลยพี่น้อง ถ้าข้ามถนนรถมาชนตาย ก็บ่ดี ลงน้ำตกน้ำตายมันก็บ่ดีแหละพี่น้องอืมมันบ่ดีไอ้อย่างสักอย่างแหละอืมมีลูกมีเต้าก็ดูแลกันดีๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอืมปีใหม่แล้วอย่ามัวแต่ว่าเมา ทิ้งลูกทิ้งเต้าเด้ <laughs> ไปไหนก็เอาลูกเต้ามัดเอวเขาไว้เอาเชือกมัดขา ติด ติดขาตัวเองไว้เลย <laughs> ลูกจะไปไหนไม่รู้เด้พี่น้อง <laughs> เนาะ <coughs> ปีใหม่แล้วเนาะก็ดูก็ ก็ดูลูกดูหลานกันดีๆเนาะอืมเล่นน้ำเล่นท่าติดถนนหนทางก็ดูกันแลกันดีๆเนาะพี่น้องเนาะเด็กข่าวข่าวเด็กตกน้ำตายรถชนเด็กอะไรเงี้ยมันก็เยอะเด้พี่น้องอืม นะ เออ พูดถึงน้องคนนี้เขาก็ตกน้ำตายไหลไปตั้งไกลเด้ เอ่อปอเต็กตึงก็หากันอยู่อยู่ในเขตบริเวณนั่นแต่มองข้ามไอ้อะไรนะไอ้ อ่าท่อไส้ไก่อะไรนะพี่น้องอืมแต่น้ำมันก็เยอะเนาะเขาก็รอให้น้ำมันลงก็แล้วเขาก็หาตามตามท่อไส้ไก่มันก็มาเจอเด้พี่น้องนู่นเด็กไหลไป ไหลไปตั้งสิบกิโลพี่น้อง <coughs> ไหลไปลงคลอง <coughs> ลอดอะไรนะลอดป่องไส้ไก่เข้าไปนะพี่น้อง ที่ว่าท่อไส้ไก่น่ะ เออข่าวข่าวมันบอกท่อไส้ไก่เนาะคุณยายก็เลยเรียกท่อไส้ไก่ตามเลยพี่น้องเออที่บ้านเราเขาเรียกอะไรคุณยายก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ นั่นน่ะเด็กมันลอดลงไปแล้วก็ ลอยน้ำเด้พี่น้องตายแล้วลอยน้ำไปเด้พี่น้อง ลอดป่องไส้ไก่ไปนู่นเป็นสิบกิโลน่ะ ชาวบ้านเขาลงไปนาแล้วเห็นเด็ก อืดลอยขึ้น ขาชี้เดแล้วสวมแต่เสื้อกางเกงไม่มีเนี่ยพี่น้อง <coughs> เนี่ย เขาทีแรกเขาก็คิดว่าตุ๊กตาเด้พี่น้องโอ้ยไอแล้วคันคอพี่น้อง คันคอระคายคอเด้พี่น้อง <coughs> อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ ทำให้คอแห้งอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเนาะโอ้ยไปหาน้ำดื่มแป๊บเดียวพี่น้องเด้อ คุณยายก็ไปอมลูกอมมาเด้อเนาะ <laughs> อืม คุณยายอะจะซื้อลูกอมยี่ห้อนี้ติดไว้ที่บ้านตลอด ไม่สีเขียวก็ถ้าสีเขียวก็เป็นไส้เขียว ถ้าเป็นสีแดงก็ไส้ช็อกโกแลต อมไปมันเหมือน ลูกอมฮอนได้พี่น้อง แต่มันจะมีรสหวานของไส้ช็อกโกแลต เวลาคุณยายจะเป็นลมหน้ามืดหรืออะไรเงี้ย มันวิวว่าเหมือนต้องกินต้องการน้ำตาลนะพี่น้อง เวลาคุณยายอมไปแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้น หรือว่าเวลานอนเนี่ย อากาศที่เนี่ยมันเย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้มันแปรปรวนไปทั่วที่พี่น้อง แล้วคอมันแห้งเด้พี่น้อง คอมันแห้งปุ๊บ คุณยายต้องลุกขึ้นมาอมลูกอมมันเนี่ยกลางดึกอะแล้วมันช่วยได้ให้ชุ่มคอให้ชุ่มชื่นอยู่ในคอเนี่ยพี่น้อง มันจะเย็นอยู่ตรงเนี้ย เหมือนคอมันมันมีน้ำมันมีน้ำลายมันมีน้ำมันอย่างเลยหล่อเลี้ยงเหมือนคอมันแห้งดิพี่น้องเออนั่นน่ะเออคุณยายก็มาพูดถึงเรื่องอะไรอย่างแล้ว <laughs> ไม่รู้นี่เนาะเออเรื่องเด็กไปเนาะคลิปมันก็ใกล้จะหมดแล้วพี่น้องเนาะก็เดินทางไปใดไกลๆก็ขอให้เอ่อไอ้อย่างอะขอให้ปลอดภัยจากพยานอันตรายทางปวงเนาะพี่น้องเนาะขอเอ่อตอนหัวหัวหัวเรื่องก็อวยพรไปแล้วตบท้ายขอให้บุญปีใหม่นี่ก็ขอให้บุญบารมีช่วยเด้พี่น้องให้หล่อให้สวยรวยฉลาดนะคะสมปรารถนานะคะความสุขจนท่วมท้นนะคะไร้โรคาสุขสันต์กันทั้งปีนะคะสุขสันต์วันปีใหม่สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาทีได้เห็นธรรมะกายใจสุขทีปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคนสวัสดีปีใหม่เด้อจ้าสุขสันต์ปีใหม่กันทุกคนเด้อจ้าคลิปนี้ก็หมดแล้วหัวคลิปคุณยายก็อวยพรท้ายคลิปคุณยายก็อวยพรก็ขอฮื้อสมดังปรารถนาทุกคนกันแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็หมดแล้วได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณยายด้วยเด้อค่ะสวัสดีเด้อจ้าทุกๆคน